There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave.
สวัสดีครับ เจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ เราเข้าตมครับที่ปูซานแบบง่ายดายมากครับ หลังจากเรากรอก KETA ครับ แค่นั้นเอง ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะ การเข้าตมไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อละ เป้าหมายแรกครับ เราจะไปที่โรงแรมก่อนนะครับ ที่ Sanford Hotel ปูซานครับ เราก็ใช้วิธีไปแท็กซี่เลยแล้วกัน เรามิเตอร์เนี่ยเริ่มต้นที่ 4,800 วอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถึงปลายทางจะเท่าไหร่ ใกล้กับเคียงกับราคาที่เราดูใน Naver Map ไหมจะไปเจอกัน spot แรกของการมาปูซานครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวที่ปูซาน Gamcheon Culture Village นี่จะเป็นบ้านสีลูกกวาดแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปเจอเจ้าชายน้อยกัน ว่าเป็นยังไงนะ ใครมาต้องถ่ายรูปกันช็อตมุมนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันโชว์
Sneaking looks up and down.
ถ้าถามว่าไฮไลท์ของหมู่บ้านกัมชอนอยู่ตรงไหนคืออยู่ตรงนี้แหละเจ้าชายน้อยดูแถว คนมารอต่อแถว นี่บรรยากาศประมาณเที่ยงนะ ใครมาห้ามพลาดจุดนี้นะครับ แล้วก็รอบๆนี่เป็นร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ทางนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินกลับไปทางนึงนะตามกันมาเก็บบรรยากาศเจ้าชายน้อยกัมชอน
From across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you.
มาต้องมาบิด 1,000 วอนเท่ากับ1 คอยใส่เข้าไป ออกมาปุ๊บมันไม่เพื่อนๆ มันต้องใช้เหรียญของอันนี้นะ ไม่ใช่ใช้เหรียญของ มันคือเหรียญของตู้อ่ะมาเอาตรงนี้ไหมแล้วเขาก็บอกให้บิดว้าวมาแล้วครับ มันคืออะไรครับ27 บาทเรา อ้าว อ๋อ มันคือ CMC หรือเปล่า แล้วมันอ่านไม่ออก
ยาวขนาดนี้
ผมว่ามันน่าจะเป็น CMC นะ แต่มันเป็นภาษาเกาหลี
แต่อ่านไม่ออกไม่ใจอ่าน
First date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
ตอนนี้ครับเรามาถึงที่ Mipo Station เนาะจริงๆมันอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะโยงไปตรงนู้นนะครับแต่ตอนนี้เราจะไปหาข้าวกินกันละ หนึ่งไฮไลท์ที่ต้องมาคือนี่ คาเฟ่นี้อ่านว่าอะไรอะ RENDEJA-VOUS อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้อง insert คำนะอันนี้อ่านยากมันจะเป็นมุมที่ take ไปทางทะเลอย่างงี้ถ้าบ้านเรามีผีเสื้อสมุทรที่นี่ก็มีเหมือนกัน แต่เชฟเขาจะดูผอมเพราะเขากินของหมักดอง ว้าว ตอนนี้ครับเราเข้ามากินร้านที่มันเป็นข้าวต้มหมูนะเป็นหนึ่งในเมนูที่มาปูซานห้ามพลาดนะเป็นมื้อแรกในการเปิดนะครับในการทานอาหารนะครับ เกาหลีนี่ขึ้นชื่อเรื่องหมักดองนะเนี่ยดูดิ เดี๋ยวเราลองชิมไอ้พวก เค็มกิมจิหน่อยว่าผ่านไหม ดีครับ คือ pork and rice soup ก็คือมีน้ำซุปมีหมูมีข้าวสำหรับคนไม่ชอบกินต้มเนี่ยถ้าคนชอบกินข้าวต้มคืออย่างนี้เลยเป็น bowl เราครับจากร้านข้าวต้มหมูนะมา คาเฟ่ชื่อดังนะอันนี้เราก็ยังออกเสียงไม่ถูกว่ามันอ่านว่าไงนะเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปถามเจ้าหน้าที่ครับ เขาบอกว่าใครมาปูซานไม่มาร้านนี้ถือว่าพลาดนะ ตามผมมา
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
มาปูซานห้ามพลาดร้านกาแฟร้านนี้ครับ ลองเวจาวิวอะไรประมาณนี้มุมนี้เลยนะ แนะนำเลยครับ ไปชิมกาแฟกัน เมื่อกี้ถามชื่อร้านยังสับสนเลยเขาบอกว่าลองเวจาปิ้วอะไรประมาณนี้ยากชิบเป่งเลยน่าจะมาจากภาษาฝรั่งเศส นี่มาแล้วเมนูนี้เราก็อ่านชื่อมันไม่ออก เหมือนชาเขียวนะ เมนูนี้เป็น signature ของร้านนะครับเขาบอกมาให้ทานเลยอ่ะ ลองดู signature ของร้านนะครับ ดูน่ากินนะนี่
I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks.
ตอนนี้เราพาทุกคนมาที่บูไลปาร์คแล้วนะครับนี่ และเราจะไปที่สถานีชื่อว่า Mipo Station ครับและไฮไลท์ของทริปที่เราอยากมาที่สุดคือการมานั่ง Sky Capsule เดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไงนะ เราครับทำคลิปวิธีการจอง Sky Capsule ไปแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยติดตามเพื่อนใน YouTube หลายๆคนเนี่ยเขาจะต้องวิ่งมาจองตั๋วแล้วก็จะได้ขึ้นเนี่ยคือวันถัดไปผมว่าแบบวิธีนี้มันไม่ work เนาะ ถ้าใครอยากจะมาแล้วขึ้นได้แบบเราครับ ไปดูตรงนี้ได้เลยเราจิ้มไว้ให้ นี่นะครับเราน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะมิโปรบูไลสแควร์เราจะมาขึ้นรถที่ตรงนี้ แล้วเราจะนั่งมันไปลงตรงนี้ ชองซาโป Station นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะไปเห็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่า Bridge Train นะเดี๋ยวไปดูกัน
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you.
ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆทุกคนที่ walk in มาซื้อตั๋วต้องมา walk in กันตรงนี้ การขึ้นจะมีขึ้น 2 แบบขึ้นแบบ Sky Capsule ถ้าเป็นรถไฟน่ารักบุ๊กปิ๊กเนาะหรือทุกคนจะนั่งแบบ Beach Train ก็ได้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปถ่ายให้ดูเนาะพอซื้อเสร็จปุ๊บ Sky Capsule ไปทางนี้ Beach Train ไปทางนี้นะ แต่ว่าถ้ามาตอนนี้แล้วก็คงห้ามพลาด Sky Capsule เปล่าเดี๋ยวไปเจอกันเป็นไง ปะ
Our first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
รอคอยกำลังจะได้สัมผัสครับไฮไลท์ของทริปนี้ Sky Capsule เนี่ยสีพาสเทลสีลูกกวาดครับ น่ารักมากนี่ขึ้นสีอะไรเราลุ้นนะ ดูแล้วน่าจะได้สีเขียวตามความรู้สึก
สีเขียว
เบอร์ออกเบอร์อะไรก็ไปซื้อหวยด้วยนะ มันมีให้จะบอกทุกคนว่าการซื้อ Sky Capsule เนี่ยมันมีให้เลือก 2 ที่นั่ง 3 ที่นั่ง 4 ที่นั่งต่อ1แคปซูล เราจะไม่ต้องนั่งปะปนกับชาวบ้านอันนี้ผมว่าเยี่ยมเลย เราซื้อแบบ 2 คนก็คือ 35,000 วอนนะครับคิดเป็นเงินบ้านเราก็มาเกือบพัน ถ้า 3 คนกับ 4 คนเดี๋ยวขึ้นราคาให้แล้วกันเราจำไม่ได้เนาะ แบบ one way นะ จองล่วงหน้านะครับ ห้ามมา walk in เพราะจะไม่มีรอบให้ทุกคนขึ้น ตอนนี้ครับเราก็สมใจอยากครับ Sky Capsule ที่ปูซานดูมา 2 ปีครับเพิ่งวันนี้ได้มาเหยียบ เราทำคลิปไปแล้วนะตามที่บอกนะใครอยากจะมาตามในการจองและมาแล้วได้ขึ้นแบบเรานะ ไปดูได้ตรงนี้นะ เมื่อกี้เราก็ถ่ายกันเล่นๆว่าเราจะได้ขึ้นแคปซูลสีอะไรนะ แดงน้ำเงิน เหลือง เขียวพาสเทล กลายเป็นว่าไม่มีใครจะดูเลยครับ เราอยู่บนขบวนสีแดงเลข 06 นะ เป็นวันเดียวกับวันเกิดเราเลยสงสัยคงเฮง เราใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ จากนี่ไปลงที่ซองซาโปนะครับ station แล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับมาเนี่ยเดี๋ยว take ไปด้านหลังเนี่ยจะเป็น Mipo Station นี่คือความฝันของทุกคนที่อยากจะมานั่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา take photo กันเล่นๆ เหมือนเรานั่งรถรางโมโนเรลอะตามสวนสนุกเลยอะค่อยๆแบบกระดึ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 บไปอะไรเงี้ย อันนี้มีคาเฟ่ด้วยนี่ อันนี้คือคาเฟ่ นะครับ คือจุดขายนะ ของเกาหลีเลยแหละที่ใครมาปูซานต้องมานั่งอะถ้าบ้านเรามีแบบนี้ก็ดีนะผมว่าสามารถดึงนักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนที่สามารถมาเที่ยวได้ การเดินทางก็ไม่ได้สะดวกนะในปูซานนะ ผมว่าคนก็ยังมาเที่ยวตรงนี้ดังนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าบ้านเราสร้างไงก็ต้องมีคนมาขึ้นแน่นอน นะครับ เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นทางเดินถ้าดูไกลๆที่คนเดินกลับเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เขานั่ง Sky Capsule เนี่ยแหละไปที่สถานีปลายทางแล้วทุกคนก็อาจจะเลือกโดยการไม่นั่งรถไฟนะครับ เป็นการเดินกลับเดี๋ยวเราจะถ่าย Beach Train ให้ทุกคนดูด้วย อันนี้ก็น่ารักอีกแนวหนึ่งนะครับ สามารถซื้อตั๋วแพ็กเกจได้เลยนะ ที่ Blue Line นะครับ และตอนนี้ครับเราใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็นั่งแบบชิลๆกัน แต่สิ่งที่เราพลาดคือเราไม่ได้ซื้อกาแฟมาจิบกันตรงนี้ครับเสียดายมันชิลมาก นะครับ ตรงนี้คือสถานีชองซาโปนะครับ ต้องบอกว่าที่เนี่ยมีสถานีในการนั่งรถไอ้ Sky Capsule อยู่ 2 ที่คือมิโปกับชองซาโป แต่ว่าคนนิยมนั่งจากมิโปเพราะอะไร สิ่งที่เราสังเกตคือมันจะเป็นวิ่งเส้นนอก มองเห็นวิวทะเลชัดเจนเนาะแล้วก็ถ่ายรูปมันไม่ย้อนแสงนะครับ เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะ ว่าใครอยากนั่งทางสถานีไหนนะครับ แล้วพอมาถึงชองซาโปก็จะมีที่ท่องเที่ยวอยู่ตรงด้าน นี้ครับด้านข้างเนาะริมทะเลนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆบางคนอยากจะ เดินก็สามารถเดินกลับได้ บางคนอยากนั่งรถไฟ Beach Train ก็นั่งกลับไปนะครับ หรือบางคนจะไปที่อื่นก็นั่งแท็กซี่ได้เลย หรืออะไรก็ว่ากันแล้วแต่เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนจะมีโอกาสมานั่ง Sky Capsule กับเรานะครับ เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของการมาปูซานในทริปนี้เลยครับ นี่ครับ ใครมาต้องมาถ่ายจุดนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ Beach Train ยังไม่มานะครับ เหลือ7วิครับ ตอนนี้อยู่ที่ชองซาโปนะครับ นี่แล้ว Sky Capsule อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินเล่นกันนิดนึง ว่าแถวเนี้ยมีอะไรให้เดินเล่นโอ้ Sky Capsule Sky Train มา Oh my god เราตัดสินใจครับว่าจากสถานี ซองซาโปเราจะเดินกลับครับ 1.5 กิโล ตอนนี้ 4:34 เดินกี่นาทีครับ 15 นาทีเสร็จไหม
Go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me.
นี่ครับ Beach Train นะครับ มาพร้อม Sky Capsule ครับ ใครอยากนั่งแบบไหนเลือกเลย อันนี้ครับคือ Rooftop Cafe นะครับ ที่เราเล็งไว้ที่จะเข้าเหมือนกันอยู่ใกล้มิโปเพียงไม่กี่ก้าวเอง แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เราอิ่มแล้ว เราคงไม่ได้เข้า เพื่อนๆ ถ้าใครอยากเข้าแนะนำครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่แนะนำเลย นะครับห้ามพลาดไป เย้ เราเดินมา 35 นาทีครับ เกือบ 2 กิโล มาถึงต้นทางที่มิโปแล้วครับ แต่ด้านหลังเรียงๆกันมาน่ารักมากเลย และเราเดินมาถึงแล้วครับ หาด แฮฮุนแดนะ ลืมนึกตั้งนานนี่ เราก็จะเจอเนี่ยพวกการก่องานทรายนะ ก็จะให้เคลมผลงานว่าคนก่อคือใครนะครับ ถ้ามีโอกาสมาจุดนี้ก็จุดที่มาถ่ายรูปเลย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเดินเห็นสถาปัตยกรรมของประเทศไทยว่ามีไหมเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันปะตอนนี้เราเดินมาถึงหาด แฮอุนแดเรียบร้อยนะครับนี่ ก็คนมาเล่นน้ำนะยามเย็นเลยแหละ แต่ผมว่าน้ำมันค่อนข้างคลื่นค่อนข้างแรงนะดังนั้นใครพาเด็กๆมาเล่นอาจจะต้องดูแลด้วยนะ คลื่นแรงอ่ะ เพราะว่ามันมีระดับทุ่นแดงๆเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลกันมากเนาะ ชายหาดก็จะมีงานก่องานทรายส่วนใหญ่เต็มไปเต็มพื้นที่เลย แล้วตรงนี้มันมีจุดท่องเที่ยวอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีตรงซีไลท์ปูซานด้วยนะครับ คนที่ชอบดูอควาเรียมไปดูได้เลย แล้วก็ เท่าที่สังเกตจุดนี้จะมีโชว์รูมรถเยอะมาก เป็นรถแบบแพงๆหรูๆอยู่ตรงนี้หมดเลย ที่ไทยไม่มีแล้วครับ เราต้องมากินที่เกาหลีครับไปบาสกินช้อปปิ้งตามมา เราเข้ามาที่บาสกินแล้วนะครับ 2 ลูกใหญ่ 5,100 1 ลูกเล็ก 3,900 ลองมาชิมกัน แล้วผมก็กินช็อกโกแลตนะครับ ทีมงานไม่กินเนี่ยแหละ มันก็เลยเข้าทางไง เอาปะ เดี๋ยวไทยแลนด์ต่อ ให้รางวัลตัวเองหลังจากเดินมา3 โล spot ต่อมาครับ มาปูซานห้ามพลาดกับสะพานสีขาวนี่ครับ Gwangalli Beach นะครับ คนก็นิยมมานอนตรงเนี้ยตึกตรงเนี้ยเพื่อ take view สะพานตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศทุกคนดูนะครับ และห้ามพลาดนะครับหาดนี้มีทีเด็ดด้วยนี่ Beach Cinema นะ ไม่รู้ว่าเสียตังค์เปล่าแต่คนนั่งรอดูกันเต็มไปหมดเลยนะ อากาศข้อดีผมว่าเขาได้เปรียบนะ บ้านเราจริงๆมีหาดสวยเยอะ แต่ว่าอากาศเราสู้เขาไม่ได้แค่นี้เองไงเนื่องจากภูมิประเทศ
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have
และเราครับก็เดินกันมาจนถึงกลางสะพานนะในมุมเรา Gwangalli Beach นะครับ ผมว่านะสีมันอยากจืดไปนิดนึง ถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีแดงนะจะเด่นกว่านี้ แต่คนเขาชอบคุมโทนก็อาจจะเป็นสีขาวนั่นแหละน่าจะเป็นแบบ เดี๋ยวเราถ่ายรูปมาฝากทุกคนกัน เราเข้ามากินปิ้งย่างที่เกาหลีนะครับ เราสั่งหมู3อย่างอย่าง100 กรัมก็น้อยมาก เราเลยต้องสั่งเพิ่มเนาะ อันนี้ เขาทำอย่างนี้แน่เลย เรากินเนื้อไป500 กรัมนะครับ2ท่านโดนไป 30,950 นะ คิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณเกือบ900 บาทครับ ร้านนี้นะครับ สัญลักษณ์ใครอยากกินหมูเนี่ย มีหมู4ตัวรอให้ทานเลย โอเค มา